อ่าทางวีนา
วีนาเองบ้างวันนี้ก็โดน
เราในคือแต่แง่เราเป็นฐานให้เขายืนขึ้นไป
ได้
อันนี้แชทหลุดที่ออกมา
ช่วยไหมคะ
คือจริงๆเห็นแค่คร่าวๆนะคะ แล้วก็วีนาคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย วีนาไม่ไม่โทษใครดีกว่าวีนาคิดว่าคนทุกคนเนาะมีการพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเข้าใจผิดกันไปได้ แล้วก็เชเอมเองเนี่ยเขาก็ทักมาขอโทษวีนาในไลน์ส่วนตัวแล้วนะคะวีนาก็ไม่ได้โกรธเคืองแล้วก็ให้อภัยทุกคนวีนายิ่งรู้สึกว่าเรายิ่งต้องตอกย้ำโครงการของวีนาที่ทำอยู่นะคะคือ Be an Ally not a bully นะคะคือว่าเรามาอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้มาอยู่ร่วมกันในการประกวดเนี่ยเราควรที่จะเป็นเพื่อนกันซึ่งกันและกันค่ะมันไม่ควรจะมีเหตุการณ์ที่ว่าใครว่าใครใครตอกย้ำใครนะคะวีนามาตรงนี้ก็อยากจะให้กำลังใจกับเชเอมด้วยแล้วก็เข้าใจกับทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวีนาไม่โกรธใครค่ะแล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยมันจะช่วยโครงการของวีนาจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ลดเรื่องบูลลี่นี้ด้วยค่ะ
วีนาเมื่อกี้วีนาบอกว่าเขาได้พิมพ์มาขอโทษแล้ว
วีนา
ใช่ค่ะ
แสดงว่าชดเช็ดนั้นเป็นของจริงถูกไหมครับ
วีนาไม่ทราบนะคะวีนาตอบไม่ได้ว่าเป็นของจริงไหมแต่ว่าเขาพิมพ์มาขอโทษวีนาก็รับคำขอโทษไว้แล้ววีนาขอบคุณเขาด้วยที่เขาทำให้วีนามั่นใจว่าโอเคเขาพร้อมที่จะขอโทษเราแล้วเราก็พร้อมที่จะให้อภัยนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะของการอยู่ร่วมกัน
วีนาคะในกองนี้คือเราสนิทกับเชอเอมไหมคะสำหรับ
ค่ะ คุยกันบ้างค่ะคือเชเอมเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะคะสำหรับวีนาแล้วก็เป็นคนที่เก่งเลยเป็นคนที่มี potential ที่จะไปได้ไกลมากๆนะคะวีนามองว่าเรื่องเหล่านี้คือวีนาไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะคะวีนาทำได้แค่ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายค่ะ
เราเนี้ยมีการพูดคุยกันแบบเชิงลึกไหมแบบว่าเออ
อ่ากับกับเธอเอง
ความสนิทสนมอะไรอย่างนี้
โอ้ยไม่ไม่เคยได้สนิทสนมกันเลยเพราะว่าวีนาเนี่ยเป็นสิบห้าคนแรกแล้วเชเอมก็อยู่หลังๆก็เลยไม่ได้คุยกันแบบชัดเจนลึกอะไรค่ะ
แต่คุณมองว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนค่อนข้างสนิทสนมกันในกอง
ก็ถือว่าสนิทสนมเท่าๆกันทุกๆคนนะคะวีนากับเชเอมไม่ได้คุยส่วนตัวอะไรกันมากค่ะก็เหมือนเพื่อนเท่าไปทั่วกันกับพี่แพรวีนาก็สนิทกันเท่าๆกันค่ะ
นอกจากเขาพิมพ์มาขอโทษแล้วเขามีการพูดคุยกันไหมฮะเรื่องประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
จริงๆเขาไม่ได้พูดรายละเอียดชัดนะคะเขาแค่บอกว่าให้กำลังใจวีนาวีนาก็บอกว่าวีนาก็ให้กำลังใจเขาเช่นกันค่ะ
ตอนนี้หลายคนมองเป็นสงครามนางงามว่ารู้ว่า
ความรู้สึกเราเป็นยังไงสองคน
ขอบเวทีแบบแบบวุ่นวาย
วีนาไม่อยากให้มองว่าเป็นสงครามนะคะเพราะว่าเรามาประกวดร่วมกันเนี่ยเรามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาเป็นเพื่อนกันวีนามองว่าความเกลียดชังอ่ะมันจะทำให้เกิดสงครามจริงแต่การที่เราสองคนมาคุยกันให้กำลังใจกันแล้วมันกันคือการหาวิธีอยู่ร่วมกันของเพื่อนมนุษย์ค่ะดังนั้นไม่อยากให้ใช้คำว่าสงครามเลยเพราะเรารักกันนะคะ
ยี่สิบเก้าคนเหงาไหมคะ
ตอนนี้ <laughs> ก็ยังคึกครื้นเหมือนเดิมกิจกรรมแน่นค่ะไม่มีเวลาให้เหงาอยู่แล้วเออเอาจริงๆในกองอะแทบจะไม่ได้ค่อยได้คุยกับใครเลยนะเพราะว่ามันจะต้องแบบแบ่งไปทำตรงนั้นแบ่งไปทำตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ภาพรวมทั้งหมดก็เชื่อว่าเดี๋ยวรอดูวัน prelim แล้ววัน final ดีกว่าว่ามันจะต้องออกมาดีแน่นอนค่ะ
ในมุมของเราในฐานะผู้เข้าประกวดอะการการที่เกิดปัญหานี้ขึ้นทำให้ดูว่าภาพของเวทีดูแย่ลงไหม
ค่ะ
เออไม่นะเพราะว่าเพราะว่าไม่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 หรอกเอาจริงๆอยากให้มาโฟกัสที่ผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นดีกว่าค่ะเพราะเชื่อว่าทั้งตัวนางงามเองแล้วก็ทางทางตัวของกองประกวดเองอ่ะก็จะทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดแล้วก็เป็นธรรมที่สุด
อืม ค่ะ
มีผลกระทบต่อจิตใจของพวกเราไหมในฐานะผู้เข้าประกวดที่จะต้องอ่ารันต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะ
จริงๆก็ถามว่าในกองมีเพื่อนพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมมีนะคะแต่ว่าเราทุกคนเนี่ยไม่รู้เนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆผลกระทบต่อจิตใจเนี่ยอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่เราทุกคน move on ค่ะเพราะว่าเรามาตรงจุดนี้เนี่ยเราต้องการที่จะเป็นที่หนึ่งของเวทีนี้เราต้องการที่จะหามงที่สามดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือการประกวดค่ะ
อืม
มีอะไรมีอะไรจะฝากถึงผู้แฟนคลับนางงามทั้งหลายไหมสำหรับเวทีนี้
ก็อยากจะฝากแฟนๆนะคะพี่ๆทุกคนว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายค่ะเพราะเชื่อว่าทุกคนก็ เลือกที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดอยู่แล้วยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราที่เหลือยี่สิบเก้าคนแล้วก็เพราะก็ยังอยากจะฝากกำลังใจให้กับเฌอเอมด้วยเพราะก็เอ่อน้องก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมไปแล้วเป็นเพื่อนของเราไปแล้วเราก็ยังยังคงเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเนาะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง ยี่สิบเก้า คนนะคะในการประกวด Miss Universe Thailand ที่กำลังจะเกิดขึ้นรอบ prelim วันที่เจ็ดนี้แล้วก็วัน final ก็คือวันที่สิบนี้ค่ะอีกไม่กี่วันแล้วฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พลอยออกเอ้ย ว่า
เดี๋ยววีนามาเร็วๆแพรว
พี่ปุ้ยสบายใจขึ้นไหมพี่